คนไม่ค่อยอวยเยอะ
เออ
นะครับดูงานมากกว่าดูความปลอดภัยมากกว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ยอมรับก็คือว่าต้องยอมรับว่าน้องมีความอดทนสูง
ค่ะ
แต่ว่าจากการที่เราได้เก็บตัวจากการที่เราได้สัมภาษณ์จากการที่เราได้พูดคุยก่อนที่เราจะตัดสินคำถามคือเป็นผู้หญิงพร้อมใช้คุณพร้อมไหมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเข้ามาเพราะผมมีความรู้สึกว่าเป็นมิสแกรนด์ปัจจุบันตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ปีอิงฟ้าจะต้องมีอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะมาก
เข้าเรื่อง
เพราะฉะนั้นผู้หญิงงอแงผู้หญิงไม่พร้อมใช้ผู้หญิงนอนดึกไม่ได้ตื่นเช้าไม่ได้ผู้หญิงทำงานทุกวันไม่ได้ ไม่น่าที่จะทำงานกับองค์กรได้ก็ถือว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถแบบนี้ครบนะฮะก็จริงๆแล้วก็
อืม
อวยแหละนะฮะอวยอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เป็นห่วงน้องก็คือว่าอยากให้น้องได้พักต้องขอบคุณจริงๆสำหรับสปอนเซอร์ทุกๆท่านพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์คือพยายามไม่รับบางคนก็บอกว่าทำไมหยิ่งจังอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับไม่ได้หยิ่งนะครับคือตอนนี้ยังไม่อยากรับเพิ่ม
เออแอบปุ๊บ อืม เออ
นะในเดือนนี้ก็เอางานลง ลงแล้วลงอีก
เออ
เมื่อวานก็ 3-4 งานวันนี้ก็
เห็น
2-3 งาน
เห็นว่าเดือนนี้มีคิวว่างแค่วันเดียว
ไม่ฮะกันยายนนี่พยายามจะเบรกให้มากที่สุดโทรไปของานอีเวนท์ที่แบบไม่จำเป็นจริงๆหรือเลื่อนได้หรืองานไลฟ์นี่แทบจะไม่รับเลย
เออ เออ
ทั้งที่ชั่วโมงละ 500,000 ใครๆก็อยากได้เงินแต่ยอม้ปฏิเสธนะครับว่าไม่รับเลย
โอ อืม
ไม่รับเลยแล้วก็เข้มแข็งที่จะไม่รับนะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่รับงานอิงฟ้าเลยจนถึงปลายมกราคมนะครับเพราะว่า
โอ้
โอ้ยาว
เราไม่รู้ว่าผลลัพธ์ของการประกวดเป็นอย่างไรแล้วเราไม่รู้ว่าอิงฟ้าถ้าติด
เออ
top 5 จะต้องอยู่อินโดนีเซียต่ออีกกี่วันนะครับต้องใช้ทุนต้องเยี่ยมสปอนเซอร์ต้องออกรายการทีวีแล้วก็เราจะต้องใช้หนี้พรีเซนเตอร์ในปลายเดือนพฤศจิกาแล้วก็จะต้องมีถ่ายโฆษณาที่ยังค้างคาแล้วคิวถ่ายซีรีส์จันทร์พุธศุกร์
แล้ว
อือหือ
นะครับอีกเยอะแยะมากมาย ได้ครับอะไรนะ ได้ <laughs> มีเบรก
มีเบรก
นะต้องถ่ายซีรีส์จันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วกำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับขึ้นมาอีกซึ่งคิวก็จะ